สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกแล้วก็ในบ้านเรานะครับ ก็เราเห็นปัญหาเงินเฟ้อนะครับเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วก็ตอนนี้มันก็กระเพื่อมเข้ามาถึงบ้านเราแล้วนะครับนะจากผลกระทบ ripple effect นะผลกระทบและลอกคลื่นนะจากเรื่องของ น้ำมันดิบที่สูงขึ้นทั่วโลกนะก๊าซธรรมชาติที่สูงขึ้นนะทั่วโลกนะครับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนะพวกแร่โลหะทองแดงเหล็กอย่างเงี้ยนะมีผล ไปทั่วโลกนะครับแล้วก็เรื่องของ สิ่งต่างๆนะที่เกิดปรากฏในสหรัฐในยุโรปนะครับเมื่อ เก้า เดือน สิบ เดือนที่แล้วนะตอนนี้เราก็เริ่มมองเห็นที่บ้านเรานะราคาข้าวของขึ้นราคา นะครับราคา สินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นราคานะเราเห็นชัดเจนละนะไม่ใช่เกิดขึ้นในสหรัฐนะเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วนะเกิดขึ้นในยุโรปเมื่อ เก้า เดือนที่แล้วนะแล้วมันจะมาไม่ถึงบ้านเราซึ่งผมก็ได้เตือนไปนะสักประมาณ หก เดือนที่แล้วนะครับว่าวันหนึ่งมันจะเข้ามาถึงบ้านเรา แล้วก็จะเห็นชัดเจนนะครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะแรกๆนะธนาคารกลางจะบอกมันว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวนะเราจำได้นะครับธนาคารกลางสหรัฐบอกว่าปล่อยไว้เฉยๆก็หายนะไม่นานนะผ่านไปเมษายนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคม หลายคนเชื่อว่าเป็น base effect นะผลกระทบฐานที่ต่ำจากโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะเดี๋ยวพอผ่านถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยเดี๋ยวเงินเฟ้อก็ลดลงนะแต่ว่ามันไม่ลดนะมันกลับกลายเป็นเงินเฟ้อที่ ยาวนานขึ้น นะแล้วรุนแรงขึ้นนะในรอบ สามสิบเก้า ปีนะสูงไปถึงประมาณ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนพฤศจิกายน หกสี่ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับจนสุดท้ายเนี่ยทางธนาคารกลางสหรัฐนะครับประธานเฟดก็ยอมรับว่าให้เกษียณให้ยกเลิกคำว่า transitory ไปดีกว่านะเพราะว่า มันยาวนานจนถึงสิ้นปี หกสี่ นะจนเขาคาดการณ์ว่าไปถึงกลางปีนี้แน่นอน นะเขาก็เลยเตรียมที่จะสู้กับเงินเฟ้อละวิธีการสู้กับเขาก็คือการลด คิว อี นะเร่งทำ taper เร่งการลดเข้าไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินพวกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วก็พันธบัตรเอกชน Mortgage Backed Security เตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ย วิธีการสู้กับเงินเฟ้ออย่างตรงไปตรงมาคือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะดูดซับเงินในระบบนะครับกลับเข้ามา มันจะลดผลกระทบของเงินเฟ้อโดยตรง แต่ถามว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่ทำนะเดี๋ยวจะมาว่ากันนะทำไมก่อนหน้านี้ธนาคารกลางสหรัฐถึงบอกว่าเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวไม่ทำนะ เพราะฉะนั้นสาเหตุมันมาจากเรื่องของเขาเรียกว่า supply shortage นะการขาดแคลนทางฝั่งอุปทาน อย่างเช่นน้ำมันดิบเนี่ยนะที่มันผลิตไม่ได้ตามอุปสงค์นั่นเองนะ pent up demand อุปสงค์ที่ถูกอั้นไว้ก่อนหน้านี้ที่มีการล็อกดาวน์พอเปิดเศรษฐกิจขึ้นมานะการผลิตนะทางฝั่งอุปทานน้ำมันดิบก็ไม่ทันนะมีความต้องการทั่วโลกจากการเปิดเศรษฐกิจนะครับทำให้เกิดและ supply shortage นะการขาดแคลนทางฝั่งอุปทานทางการผลิต ไม่ใช่เฉพาะน้ำมันดิบนะครับเรื่องของอาหารการกินนะเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคนะก็โดนไปด้วย รวมถึงเมื่อน้ำมันดิบขึ้นราคาเนี่ยนะพวกค่าขนส่งต่างๆก็แพงขึ้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสหรัฐในยุโรปเมื่อ เก้า เดือน สิบ เดือนที่แล้ว มันก็มาถึงบ้านเรา บ้านเราก็มีการเรียกร้องให้คงเรื่องของน้ำมันดีเซลนะแล้วไม่นานก็เกิด supply shortage นะทางด้านเนื้อหมูนะราคาเนื้อหมูก็พุ่งสูงขึ้นมาอีกนะในรอบหลายสิบปีนะแล้วพอเนื้อหมูราคาพุ่งนะเนื่องจากการขาดแคลนทางฝั่งการผลิตการเลี้ยงหมูนะแล้วรวมถึงอาจจะมีโรคระบาดด้วยนะมันก็ส่งผลไปถึงสินค้าตัวอื่นอีกนะปรากฏว่าไข่ไก่ในไม่นานมานี้ก็ขยับราคาขึ้นตาม จริงๆยังมีอีกหลายรายการนะครับที่มีการขยับราคาขึ้นตามเขาบอกว่าพวกน้ำตาลก็มีนะพวกไอสินค้าพวกธัญพืชก็มีนะพวกถั่วแดงถั่วเขียวนะอะไรประมาณนี้ก็ขยับขึ้นราคานะครับแล้วขยับมาถึงเรื่องของก๊าซหุงต้มนะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของพ่อค้าแม่ค้าในการขายอาหารตามสั่งนะผัดอาหารอย่างเงี้ยก็ขยับขึ้นแต่ดูเหมือนว่าเขาพยายามจะควบคุมราคาอยู่นะไม่ให้ขึ้นในช่วง สองสาม เดือนนะครับซึ่งก็เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุนะต้นเหตุมันเกิดจากเรื่องของ supply shortage นะปัญหามันเกิดมาจากนะในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าทางฝั่งอุปทานนะที่ขาดแคลนรวมถึงเรื่องของค่าไฟฟ้านะครับก็จะขยับสูงขึ้นอีกนะก็เรียกว่ามารุมมาตุ้มเข้ามาทุกทิศทุกทางนะจนหลายคนนี่มึนไปหมดนะครับจริงๆวิธีการรับมือเงินเฟ้ออย่างตรงไปตรงมา ก็ต้องบอกว่าก็คือต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางนั่นเอง อย่างบ้านเราเนี่ยถ้าจะรับมือกับเงินเฟ้อก็ต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเพื่อจะดูดซับนะเงินเข้าไปนะแล้วไอ้ตัวเงินเฟ้อจะค่อยๆลง แต่ทำไมนะเขาถึงไม่ทำนะเขาถึงใช้วิธีการไปตรึงราคาควบคุมราคานะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่าระบบนะระบบไอ้เศรษฐกิจการเงินทุกวันนี้นะมันมีความบิดเบี้ยวนะมีความบิดเบี้ยวมันการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อราคาข้าวของแพงมันจึงทำไม่ได้อย่างเต็มที่นั่นเองคล้ายๆกับว่าคนเป็นโรคอ่ะนะเราจะจ่ายยาเราก็กลัว side effect ปรากฏว่าบางที side effect เนี่ยมันจะแรงกว่าไอ้โรคมันซะอีกนะเขาก็เลยกลัวจ่ายยาแล้วอาจจะเกิดอาการช็อกอย่างเงี้ยนะก็คือระบบมันบิดเบี้ยว นะผมเรียกว่า distortion แล้วกันบิดเบี้ยว คือวิธีการแก้เงินเฟ้ออย่างตรงไปตรงมาคือนโยบายทางการเงินขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะเหมือนกับในช่วงเงินเฟ้อนะในสหรัฐอ่ะนะในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงต้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ อ่ะตอนนั้นรัฐบาลนะครับของสหรัฐเนี่ยนะก็พยายามจะตรึงราคาสินค้านี่แหละ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เงินเฟ้อหาย เงินเฟ้อก็ยังยาวนานในตลอดทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะจนกระทั่งมาสูงถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เลยนะทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ต้นๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นเขาแก้ได้โดยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายทางการกลางนะแล้วเงินเฟ้อเอาอยู่ แต่รอบนี้ถามว่าทำไมถึงแก้ไม่ได้ดูที่หนี้สินสิฮะเราดูหนี้สินในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กับหนี้สินปัจจุบันนี้ฮะปรากฏหนี้สินปัจจุบันมันอยู่ระดับที่สูงมากนะครับแล้วยิ่งทางห่างจาก จี ดี พี อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันถึงเรียกว่าระบบมันบิดเบี้ยวนะคือจะแก้เงินเฟ้อโดยตรงเนี่ยโดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็ขึ้นได้ไม่สะดวกกลัว side effect เพราะว่าระบบปัจจุบันมันใช้หนี้สินเยอะนะมีการใช้เครดิตสินเชื่อเยอะนะมันต่างจากในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะต้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ตอนนั้นธนาคารกลางเนี่ยสู้กับเงินเฟ้อเลย โดยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยพุ่งสูงไปนะบางช่วงนี้มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะนะเพราะฉะนั้นไอ้นั่นคือวงรอบของเงินเฟ้อในยุคสมัยนั้น ซึ่งต้องสู้ด้วยอัตราดอกเบี้ยนโยบาย แต่ขณะนี้สิ่งที่มันต่างนะขณะนี้กับในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ต้น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนี่ยคือเรื่องของหนี้สินโลกนะที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งมันไม่ได้แก้ง่าย เพราะระบบมันบิดเบี้ยวนั่นเองนะเพราะว่าถ้าแก้ผิดมันเหมือนระเบิดเวลาที่รอถอดสลักอะนะมันแข่งกับเวลา คือเงินเฟ้อก็ยังขึ้นขึ้นขึ้นนะครับนะแต่ว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายขยับได้ช้านะนั่นคือเหตุผลว่าเอ่อเขาเรียกว่าธนาคารกลางสหรัฐนะก่อนหน้านี้เขาบอกว่าตามหลังนะคือไม่ทันการนะเพราะฉะนั้นในบ้านเราก็เหมือนกันวิธีการแก้เงินเฟ้อคือต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเข้าร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มปิดพูดคุยกันทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับอย่างเข้มข้นนะมีสเสรีภาพท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายโดยการส่งรายละเอียดนะครับนะชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านสมัครเข้ามาผ่านในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม ผมจะนำชื่อท่านเข้ารวมในกลุ่มนะครับและส่ง Meeting ไอ ดี Meeting Password นะให้แก่ท่านนะก่อนการประชุมในช่วงบ่ายวันอาทิตย์นะประมาณ สิบห้า นาทีและสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนนะครับพันธกิจนะในช่องผมนะในการให้ความรู้นะเป็นวิทยาทานธรรมทานแก่บุคคลชุมชนสังคมนะครับให้ได้สติปัญญาความรู้เพื่อปรับตัวอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงในทศวรรษนี้นะครับก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับหรือเพียงแค่ท่านกดดูกดไลค์กดแชร์กดสมัครติดตามนะครับก็ถือเป็นการร่วมภารกิจเช่นกันนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ